สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูรุ่งทิวาพันโนราชนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่ 2 ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของการเลือกใช้เลือกซื้อ การดูแลรักษาเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายค่ะ 1. ก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เป็นปัจจัย 4 ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตที่ต้องทำไมคะ สวมใส่ทุกวัน จึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมด้วยนะคะ 1. เรามาดูความสำคัญของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันบ้างเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีความสำคัญต่อผู้สวมใส่นะคะ โดยเอาไว้ช่วยปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศร้อน แล้วก็อากาศเย็นได้ดี แล้วก็สามารถช่วยอำพรางหรือปิดบังส่วนที่บกพร่องของร่างกายให้ดูดีขึ้น ทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยดูสวยงาม มีบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมตามโอกาสสถานที่ สภาพอากาศรูปร่าง แล้วก็สีผิวของตนเองด้วยนะคะ จึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่ในเวลาเข้าสังคมกับผู้อื่นนะคะ 2 ก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพอำพรางส่วนที่บกพร่องของผู้สวมใส่ด้วยนะคะนักเรียน แล้วก็ผู้ที่แต่งกายดีดูดี มีสง่าทำให้สง่างามใช่ไหมคะ ก็ต้องควรคำนึงถึงความเหมาะสม โอกาส กาลเทศะ สี หรือลวดลายให้เป็นไปตามหลักของการใช้สีด้วยใช่ไหมคะ รวมทั้งเหมาะสมกับบุคลิกภาพของตนเองนะคะ การแต่งกายก็ควรเลือกเครื่องแต่งกายให้เหมาะสม ก็จะมีเครื่องแต่งกายอย่างอื่น เช่น มีกระเป๋านะคะ มีรองเท้า มีเข็มขัดนะคะ เพราะว่าการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อย ก็จะเป็นเครื่องเชิดชูความสง่างามของตัวผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดีนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส สถานที่และฤดูกาลกันนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเป็นไงคะ เราต้องทำกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการนอน การพักผ่อนอยู่ที่บ้าน การออกกำลังกาย หรือการไปโรงเรียน ไปร่วมงานสังสรรค์ในสังคมต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้เป็นยังไงคะ เราก็ต้องสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมเพื่อความสบายตัว ความคล่องตัวในการทำกิจกรรม และก็สร้างบุคลิกภาพที่ดีของผู้สวมใส่เป็นอย่างดีด้วย ต่อไปเรามาดูชุดเริ่มจากชุดของนักเรียนกันก่อนเลยนะคะ อันแรกก็คือชุดนักเรียน ชุดนักเรียนเนี่ยนักเรียนก็ใช้สวมใส่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ไปร่วมงานศพ ไปร่วมงานบวช ไปช่วยงานในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือการไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ไปในนามของสถานศึกษาในนามของโรงเรียน ก็จะเป็นชุดนักเรียน ชุดนักเรียนเนี่ยนะคะ ควรมีรูปแบบที่ทำไมคะ ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนด้วย ในการตัดเย็บก็เย็บจากเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย ดูดซับเหงื่อแล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ทนต่อการซักรีดใช่ไหมคะ รีดได้ง่าย แล้วก็เป็นชุดที่ทำไมคะ ใช้อยู่เป็นประจำเลย ชุดนักเรียนส่วนใหญ่ตัดเย็บมาจากผ้าฝ้าย ผ้าเสิร์ชหรือผ้ากาบาดีนนะคะ ต่อไปเรามาดูในชุดนอนกันบ้าง ในชุดนอนก็จะใช้สวมใส่ในเวลานอนนะคะ จึงต้องเป็นชุดที่ทำไมคะ สวมใส่สบาย ตัดเย็บจากผ้าที่บางเบา นุ่มแล้วก็ลื่นนะคะ ชุดนอนส่วนใหญ่ทำมาจากผ้าสำลี ผ้าป๊อปลีน ผ้าออกฟอร์ด ใช่ไหมคะ นอกจากนี้ชุดนอนเวลาจะตัดเย็บก็ต้องให้มีตะเข็บทำไมคะ มีน้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดอาการระคายเคืองเมื่อเวลาเราสวมใส่นะคะ แล้วชุดนอนนะคะก็จะมี 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือเป็นเสื้อกับกางเกงเป็น 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งแบบนี้จะสวมใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ และชุดนอนที่เป็นกระโปรงติดกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉพาะผู้หญิงที่ใช้งานเท่านั้นนะคะ ในต่อไปก็จะเป็นชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านเนี่ยให้นักเรียนใช้ก็สวมใส่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ควรเป็นเสื้อผ้าที่มีรูปแบบที่เรียบง่าย ก็เป็นประเภทเสื้อยืดคอกลม กางเกงขาสั้น หรือกางเกงขายาว หรือถ้าเป็นชุดกระโปรงแบบหลวมๆนะคะ แล้วก็เสื้อกับกระโปรงเนี่ยก็จะเป็นกันคนละท่อนนะคะ ผ้าที่ใช้ตัดก็ควรจะเป็นผ้าที่ใส่แล้วสวมใส่แบบสบาย สามารถระบายความร้อนได้ดี เป็นผ้าที่ไม่ต้องรีด หรือถ้าจะรีดก็รีดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็จะได้แก่ผ้าฝ้ายเนื้อบาง หรือผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ต่อไปเรามาดูในชุดกีฬากันบ้าง ในชุดกีฬานะคะนักเรียนเราก็ใช้สวมใส่ตอนไหนคะ ในตอนเล่นกีฬา ซึ่งชุดกีฬาเนี่ยแต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันออกไป ในรูปแบบของการตัดเย็บแต่ละประเภท อาจแตกต่างกันในรูปแบบของการตัดเย็บ รูปแบบของผ้าที่จะใช้ในการตัดเย็บด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายคลึงกัน เอาเรามาดูกันบ้างตัวอย่างก็คือเช่น ชุดว่ายน้ำ ชุดยิมนาสติก ที่ต้องการความยืดหยุ่น แล้วก็ต้องการความเคลื่อนไหว มักจะเป็นการตัดเย็บที่ทำมาจากผ้าสเปนเด็กนะคะ ซึ่งเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ส่วนชุดสำหรับการวิ่ง การเล่นฟุตบอล การเล่นแบดมินตัน การเล่นเทนนิส ก็จะตัดเย็บจากผ้าใยกลึ่งสังเคราะห์เช่นกัน ต่อไปเรามาดูชุดไปเที่ยวกันบ้าง ชุดไปเที่ยวนะคะ นักเรียนก็ใช้สวมใส่ตอนไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ สวนสนุก สวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆ ถูกไหมคะ ก็ชุดไปเที่ยวก็ควรเป็นชุดที่สุภาพ มีรูปแบบตามสมัยนิยม ตัดเย็บจากผ้าใยกึ่งสังเคราะห์หรือผ้าใยสังเคราะห์ก็ได้ เพราะจะเป็นผ้าที่รีดง่ายแล้วก็มีสีสันสดใสนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดที่เราต้องใช้สวมไปร่วมในงานศพก็คือต้องเป็นเสื้อผ้าสีอะไรคะ สีขาว สีดำ เป็นสีสุภาพ ซึ่งเป็นสีที่แสดงถึงการให้เกียรติและการแสดงความเสียใจให้แก่เจ้าภาพในงานศพด้วย แล้วก็ให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตด้วยเอาเรามาดูกันบ้างนะคะ ชุดที่ใช้ไปงานศพก็คือจะเป็นประเภทของเสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาวกับกางเกงในสำหรับผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นชุดกระโปรงสำหรับผู้หญิง หรืออาจจะเป็นชุดที่เป็นกระโปรงติดกัน แต่ต้องเป็นสีขาวหรือสีดำเท่านั้นนะคะ ต่อไป ชุดไปวัด ชุดไปวัดก็คือใช้สวมใส่ไปวัดนะคะ เพื่อไปร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่นเวลาเราตักบาตร การไปถวายสังฆทาน หรือไปฟังธรรมพระเทศนานะคะ ชุดไปวัดเนี่ยก็ควรจะเป็นชุดที่มีสีแล้วก็มีรูปแบบที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ ผู้ชายก็จะสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้น หรือแขนยาวก็ได้ แต่เป็นกางเกงขายาว ผู้หญิงก็ควรสวมเสื้อผ้าที่มีแขนคอไม่กว้าง แล้วก็เป็นกระโปรงหรือผ้าถุงเท่านั้น หรือจะเป็นชุดที่เป็นชุดติดกันก็ได้ หรือเราเรียกว่าเป็นชุดแสกนะคะ โดยความยาวเนี่ยจะต้องทำไมคะ คลุมเข่าด้วยนะคะ ถึงจะสุภาพ ต่อไปเป็นชุดกันฝน ชุดกันฝนเนี่ยใช้สวมใส่ในเวลาที่ทำไมคะ ต้องเดินทางในขณะที่ทำไมคะ ฝนตก หรือในกรณีที่เราไม่มีร่ม หรือไม่ได้นั่งในรถยนต์ เป็นไงคะ ชุดกันฝนก็จะมีอยู่2แบบนะคะ เป็นแบบชุดคลุมยาว และอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบเสื้อกับกางเกงที่แยกส่วนกัน ชุดกันฝนเนี่ยจะตัดเย็บจากผ้าพลาสติกกันน้ำนะคะ ต่อไปชุดกันหนาว ชุดกันหนาวก็จะใช้สวมใส่เมื่ออยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็น มีทั้งเสื้อไหมพรม เสื้อแขนยาว หรือชุดคลุมที่ทำไมคะ ตัดเย็บจากเสื้อผ้าที่หนาแล้วก็นุ่ม พวกนี้จะใช้ประเภทของผ้าก็คือประเภทผ้าสำลี ผ้าสักหลาด หรือผ้าขนสัตว์ต่างๆนะคะ นอกจากที่ครูบอกมาแล้วทั้งหมด คนไทยทุกคน ควรหันมาใช้เสื้อผ้าที่ทำไมคะตัดเย็บจากผ้าของไทยเช่นผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าทอมือผ้าไหมเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ทำไมคะที่มีคุณค่าหรือเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านที่ทำไมผลิตเสื้อผ้าเหล่านี้ด้วยแล้วก็เป็นการเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยด้วยนะคะนักเรียนให้ทั่วโลกได้รู้จักกันด้วยค่ะ ต่อไป เรามาดูการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างแล้วก็สีผิวกันนะคะแต่ละคนมีรูปร่างและสีผิวที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะเช่นรูปร่างอ้วนรูปร่างผอมสูงเตี้ยผิวขาวหรือผิวคล้ำถูกไหมคะถ้านักเรียนรู้จักแต่งกายให้เหมาะสมก็จะช่วยทำไมอำพรางจุดบกพร่องของร่างกายทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่งเสริมให้มีจุดเด่นให้มีความสวยงามแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วย การเลือกใช้เสื้อผ้าก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับรูปร่างและก็สีผิวนะคะเอาเรามาดูกันบ้าง ถ้าเรามีรูปร่างที่อ้วนเตี้ยเราก็ควรสวมเสื้อผ้าที่สีเข้มเช่นสีดำสีน้ำเงินหรือสีน้ำตาลใช่ไหมคะเนื้อผ้าก็ทำไมไม่หนาหรือบางจนเกินไปมีลายดอกเล็กๆมีเส้นตกแต่งตามยาวแนวดิ่งใช่ไหมคะเพราะว่าคนอ้วนเนี่ยจะใส่ตามแนวขวางไม่ได้นะคะก็จะทำให้ทำไมดูมีความอ้วนมากขึ้นเสื้อคอแหลมกางเกงขาม้ากระโปรงที่ต้องพอดีตัวหรือเป็นกระโปรงทรงเอแต่ความยาวเนี่ยควรจะคลุมเข่านะคะแล้วก็ไม่ควรสวมเสื้อปกใหญ่หรือเสื้อที่ปกปิดคอหรือเสื้อที่มีระบายหรือจีบรูดมากๆการตกแต่งมากเกินไปจะทำให้เราดูอ้วนมากขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูคนที่รูปร่างผอมกันบ้าง รูปร่างผอมๆนะคะนักเรียนเราก็ควรสวมเสื้อผ้าเนื้อหนา ที่มีสีอ่อนมีลวดลายใหญ่มีเส้นตกแต่งตามขวางนะคะแล้วก็ควรมีปกใหญ่หรือมีการตกแต่งบริเวณคอเสื้อชายเสื้อแล้วก็ชายกระโปรงด้วยจีบต่างๆหรือระบายต่างๆเสื้อที่มีแขนพองๆกระโปรงลายบานหรือกระโปรงแบบประเภทย้วยๆนะคะนักเรียนแล้วก็ไม่ควรสวมเสื้อหรือกางเกงหรือกระโปรงที่มีลายตามยาวเพราะจะทำให้ทำไมคะนักเรียนจะดูตัวสูงมากขึ้นไปอีกนะคะ อ้าวเรามาดูคนคอสั้นกันบ้าง คนคอสั้นนะคะนักเรียนเราก็ต้องสวมเสื้อที่เป็นคอตัวยูคอวีหรือคอแบะ คอต่ำหรือสวมเสื้อที่เป็นการเปิดคอนะคะจะทำให้ทำไมมองเห็นคอแล้วทำให้คอเราดูยาวขึ้นนะคะต่อไปในเรื่องของคนคอยาวคนคอยาวก็จะสวมเสื้อที่มีคอปกตั้งนะคะมีคอระบายแล้วก็พวกนี้จะช่วยทำไมคะปกปิดคอที่ยาวนะให้มันดูสั้นดูกระชับดูได้สัดส่วนขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของไหล่บ้าง ไหล่แคบ คนไหล่แคบนะคะ ก็ควรสวมเสื้อที่มีการตกแต่งด้วยจีบ หรือรูดระบาย บริเวณไหล่หรือคอในแนวขวาง แขนเสื้อพองหรือมีระบายที่ตัวแขนจะทำให้ไหล่เนี่ยดูกว้างขึ้นนะคะ เรามาดูคนไหล่กว้างกันบ้าง คนไหล่กว้างเราก็ควรสวมเสื้อที่ไม่มีแขนเลย หรือใส่เป็นแขนเว้า หรือเป็นแขนโอบคอ หรือเสื้อที่ตกแต่งบริเวณคอนะคะ เพื่อให้มองเห็นไหล่เราแคบลงนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของคนเอวใหญ่กันบ้าง คนเอวใหญ่นะคะ นักเรียนก็ควรสวมเสื้อตัวปล่อย เน้นการตกแต่งที่คอเสื้อ แล้วก็สวมกระโปรงหรือกางเกงที่เป็นเอวต่ำนะคะ เรามาดูในเรื่องของคนสะโพกเล็กกันบ้าง คนสะโพกเล็กก็ควรสวมกระโปรงหลวมๆนะคะ นักเรียน แล้วก็มีการตกแต่งบริเวณเอวหรือสะโพก เช่นกระโปรงที่ทำไมคะ มีการต่อรูดหรือต่อย้วยที่สะโพกนะคะ มันจะช่วยอำพรางรูปร่างของเราได้ จากสะโพกเล็กก็จะมองดูเป็นคนมีสะโพกแล้วก็สะโพกผายขึ้นนะคะ ต่อไปคนสะโพกใหญ่ก็ควรสวมกระโปรงหรือกางเกงที่พอดีตัว แล้วก็ต้องมีส่วนเว้าส่วนโค้ง เสื้อเนี่ยต้องยาวคลุมสะโพก สวมกระโปรงทรงเอที่มีกระดุมเล็กๆนะคะนักเรียน แล้วก็เป็นแถวยาวด้านหน้า หรือมีตะเข็บตรงกลาง ไม่ควรสวมกระโปรงอัดพีทหรือจีบรูด เพราะคนสะโพกใหญ่ถ้าใส่กระโปรงแบบนี้ ก็จะทำให้สะโพกทำไมใหญ่แล้วก็กว้างขึ้นอีกนะคะ ต่อไปเรามาดูคนช่วงตัวสั้นกันบ้าง คนช่วงตัวสั้นก็ควรสวมกระโปรงเอวต่ำ หรือสวมไว้นอกกระโปรง เพราะว่าอาจจะตกแต่งชายเสื้อด้วยชายครุย เอาไว้ที่เป็นที่ห้อยๆลงมานะคะ ห้อยลงมาจนถึงสะโพกเลย อันนี้ก็จะช่วยอำพรางรูปร่างของเราได้ดีอีกด้วย ต่อไปเรามาดูคนช่วงตัวยาวกันบ้างนะคะ คนช่วงตัวยาวเราก็ควรสวมกระโปรงที่เป็นขอบสูง ตกแต่งบริเวณใต้อกในแนวขวางใช่ไหมคะ แล้วก็สวมเสื้อสวมกางเกงหรือกระโปรงที่มีความยาวต่ำกว่าเข่า ก็จะช่วยอำพรางรูปร่างของเราได้ เรามาดูคนใบหน้ากลมแล้วก็ใบหน้าเหลี่ยมกันบ้าง ใบหน้ากลมกับใบหน้าเหลี่ยมนะคะ ควรจะสวมเสื้อคอวี หรือเสื้อคอแบะ หรือเสื้อคอเปิด เพื่อทำไมคะ ให้เปิดคอรับกับหน้าของเรานั่นเอง เรามาดูใบหน้ายาวกันบ้างนะคะ คนใบหน้ายาวก็ควรสวมเสื้อคอกลมหรือเสื้อคอตั้งนะคะ เพื่อให้รับกับรูปหน้าของเรานะคะ ต่อไปเรามาดูคนหน้าอกใหญ่กันบ้าง คนหน้าอกใหญ่ก็ควรสวมเสื้อคอเปิดคอต่ำหรือเสื้อที่หลวมๆแล้วก็ดูให้มีไหล่กว้างขึ้นนะคะ ถ้าคนหน้าอกเล็กล่ะ เราก็ควรสวมเสื้อคอเปิด เป็นแนวเล็กยาวแล้วก็มีลายขวางนะคะ ต่อไปเรามาดูคนเอวสั้นกันบ้าง นักเรียนคนเอวสั้นก็ควรสวมเสื้อคลุมเอวสูงที่จับจีบหรือเป็นกระโปรงอัดพีชนะคะ ต่อไป คนขาใหญ่ล่ะคะคนขาใหญ่ก็ควรทำไมคะควรสวมกระโปรงขอบเอวกระชับแต่ด้านล่างเนี่ยหลวมๆหน่อยกางเกงด้านบนก็จะมีรอยจีบหรือขาตรงทรงกระบอกนะคะหรือเป็นกางเกงกระโปรงก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนขาสั้นก็ควรจะสวมเสื้อกับกางเกงหรือกระโปรงที่เป็นสีเดียวกันสวมเสื้อเอวลอยแต่ไม่ควรสวมกางเกงทรงขาทรงกระบอกนะคะเพราะจะทำให้ขาเราสั้นไปอีกต่อไปเรามาดูในเรื่องของสีผิวกันบ้าง สีผิวขาวอมชมพูก็ควรสวมเสื้อผ้าสีฟ้าอมเขียวสีฟ้าอ่อนสีน้ำตาลดำสีชมพูอ่อนหรือสีส้มเพราะสีเหล่านี้จะช่วยให้สีผิวของเราดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไป สีผิวขาวอมเหลืองเป็นยังไงคะควรสวมเสื้อผ้า สีแดงสีเขียวหรือสีฟ้าสีชมพูเลยนะคะสีสดใสเลยต่อไปคนสีผิวขาวซีดขาวซีดนะคะนักเรียนเราก็ควรสวมเสื้อผ้าสีหม่นๆหน่อยเพื่อทำให้สีผิวดูเข้มขึ้นโดยเฉพาะเช่นสีแดงเข้มสีเหลืองอมน้ำตาลสีน้ำตาลไหม้หรือสีเขียวเข้ม ถ้าเป็นผิวสองสีค่ะหรือผิวสีน้ำผึ้ง ก็ควรจะสวมเสื้อผ้าที่ทำไมคะค่อนข้างอ่อนโดยเฉพาะสีผสมต่างๆเช่นสีน้ำตาลอมแดงสีเขียวอมฟ้าหรือสีชมพูอมส้มใช่ไหมคะสีเลือดนกก็ได้สีชมพูหม่นก็ได้เห็นไหมคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของสีผิวคล้ำถึงดำกันบ้าง ก็ควรสวมเสื้อผ้าสีที่ไม่อ่อนหรือไม่สดจนเกินไปหรือเลือกสีที่ค่อนข้างเข้มนะคะเช่นสีกรมท่าสีน้ำตาลสีฟ้าสีม่วงสีเทาหรือจะเป็นสีเขียวเข้มก็ได้สีเหล่านี้จะทำให้ผิวเนี่ยดูขาวขึ้นแล้วก็ดูกลมกลืนกับสีผิวของเราได้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูการเลือกใช้เครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับรูปร่างและโอกาสด้วย เรามาดูนะคะอันแรกก็คือผ้าพันคอ ผ้าพันคอเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีคอใหญ่แล้วก็ใช้พันคอในสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะแล้วก็ต้องเลือกใช้สีเนี่ยสีของผ้าพันคอเนี่ยให้กลมกลืนกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ด้วยนะคะ ชนิดที่2ก็คือกิ๊บติดผมหรือโบผูกผมก็ควรเลือกสีที่ให้กลมกลืนกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ด้วยเช่นกันไม่ควรใช้หลายสีหรือหลายอันมากเกินไปในครั้งเดียวนะคะแยกใช้เฉพาะว่าจะใช้กิ๊บหรือจะใช้โบนะคะ เรามาดูในเรื่องของสร้อยคอกันบ้างนะคะก็ควรเลือกใช้สีให้กลมกลืนกับเสื้อผ้าที่เราได้สวมใส่นะคะได้รูปแบบที่เหมาะสมกับเสื้อผ้าแล้วก็ลักษณะของคอผู้สวมใส่ด้วยเรามาดูสร้อยคอสั้นติดคอกันบ้างสร้อยคอแบบที่สั้นติดคอนะคะนักเรียนเราก็ควรใช้กับเสื้อผ้าที่มีคอกว้างหรือเปิดไหล่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่คอยาวนะคะ แล้วสร้อยคอสำหรับคนคอสั้นก็ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเสื้อผ้าหรือเป็นประเภทเสื้อคอปาดนะคะสร้อยคอยาวใช้สำหรับคนคอสั้น ต่อไปเข็มกลัด เข็มกลัดเราก็ควรเลือกใช้เข็มกลัดที่มีสีที่กลมกลืนกับสีของชุดที่เราสวมใส่ด้วยเช่นกันเช่นเท่าในเวลากลางคืนเราก็ควรติดเข็มกลัดที่ทำไมคะมีความแวววาวระยิบระยับนะคะแต่ถ้าในเวลากลางวันเราก็ควรติดเข็มกลัดที่ไม่มีความแวววาวนะคะเช่นเข็มกลัดที่ทำมาจากผ้าไหม นะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของตุ้มหูกันบ้างตุ้มหูเราก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับรูปหน้าของเราด้วยเช่นกันถ้ารูปหน้ากลมคอสั้นเราควรเลือกใส่ตุ้มหูที่เป็นเส้นยาวดิ่งลงมาแต่ไม่ควรยาวเกินไหล่นะคะแล้วก็ให้มีความแวววาวจะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดูยาวขึ้นแล้วทำให้คอยาวระหงนะคะแต่ไม่ควรใส่ตุ้มหูทรงกลมหรือเป็นห่วงกลมใหญ่ๆนะคะเพราะจะทำให้กลมขึ้นไปอีกต่อไปเรามาดูหน้าเหลี่ยมคนหน้าเหลี่ยมก็ต้องใส่ตุ้มหูที่มีความโค้งมนห้อยระย้าไม่มีเหลี่ยมมุมเพื่อกลบความเหลี่ยมของคางของเราด้วยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นคนหน้ายาวล่ะหน้ายาวเราก็ควรใส่ตุ้มหูที่แบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆทรงกลมมนมีสีเงินสีทองหรือมีความแวววาวนะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของแว่นตากันบ้างแว่นตาเราก็ต้องทำไมคะเลือกให้เหมาะสมกับรูปหน้าของเราด้วยนะคะเรามาดูรูปหน้าแรกเลยก็คือหน้ารูปหัวใจก็คือหน้าผากกว้างคางแคบก็ควรจะสวมใส่แว่นทรงกลมวงรียาวมนกรอบแว่นบางแล้วก็มีสีอ่อนนะคะถ้ารูปหน้าเหลี่ยมโหนกแก้มสูงก็ควรเลือกแว่นที่กลมโค้งมนวงรีสวมแล้วกรอบแว่นจะอยู่ในระดับเดียวกับโหนกแก้มนะคะก็จะช่วยปิดบังโหนกแก้มของเราได้อีกด้วยต่อไปในรูปหน้าที่ยาวแล้วก็แคบเราก็ควรสวมแว่นทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงเลขาคณิตนะคะในทางขวางก็จะทำให้หน้าจากยาวแคบเนี่ยก็สั้นลงอีกด้วยนะคะนักเรียน นอกจากในเรื่องของแว่นตาแล้วนะคะนักเรียนในปัจจุบันเราก็ยังนิยมใช้เป็นคอนแทคเลนส์หรือเลนส์สัมผัส ในอดีตนะคะ ใช้เพื่อปรับสายตาเท่านั้น ช่วยในการมองเห็นแทนการสวมแว่นตาใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเป็นที่ได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยในกลุ่มของวัยรุ่น คือวัยของนักเรียนนี่แหละค่ะ เพื่อนำมาใช้ในเรื่องของความสวยงามของดวงตา เช่นเป็นการเปลี่ยนสีของดวงตาทำให้ดวงตาดำเนี่ยทำไมคะ ขยายใหญ่ขึ้น กลมโตกว่าปกติ ถูกไหมคะ โดยหากใช้คอนแทคเลนส์ไม่ดีไม่มีคุณภาพ หรือไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ อาจก่อให้เกิดทำไมคะ ความผิดปกติของดวงตาได้นะคะ เกิดอาการตาแห้ง เกิดอาการอักเสบของกระจกตา เยื่อบุตาก็อาจจะอักเสบและอาจจะติดเชื้อได้ แล้วส่งผลให้ทำไมคะ ตาบอดในอนาคตได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของเข็มขัดกันบ้าง เข็มขัดเราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับรูปร่างของเราด้วยเรามาดูนะคะ อย่างคนอ้วน คนอ้วนก็ควรเลือกเข็มขัดที่เส้นเล็กๆ โทนสีเดียวกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เลย ต่อไปคนเอวสั้น คนเอวสั้นก็ควรคาดเข็มขัดกับกางเกงหรือกระโปรงเอวต่ำ หัวเข็มขัดเล็ก สีควรกลมกลืนกับท่อนบนกับเสื้อผ้าท่อนบนนะคะ จะทำให้ลำตัวเราเนี่ยดูยาวขึ้นด้วย ต่อไปคนเอวยาว คนเอวยาวก็ควรคาดเข็มขัดที่สีโทนเดียวกับกางเกงหรือกระโปรงนะคะ ต่อไปเรามาดูการเลือกรองเท้ากันบ้าง รองเท้าก็ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับรูปเท้าด้วย รูปเท้าใหญ่ก็ควรใช้รองเท้าสีเข้มๆนะคะ เท้าสั้นข้อเท้าใหญ่ก็ควรใช้รองเท้าส้นสูง ไม่ควรใช้รองเท้าส้นเตี้ย ส้นแบน หรือมีสายพันรอบข้อเท้านะคะ ต่อไปเท้าแบนราบ ก็ควรใช้รองเท้าสานหุ้มส้น หรือมีลวดลายด้านหน้า เพื่ออำพรางจุดด้อยของปลายเท้าที่บานกว้างนะคะ แล้วก็ควรใช้รองเท้าที่มีหัวกว้างหรือหัวเหลี่ยม ไม่ควรใช้รองเท้าหุ้มส้นหรือหัวแหลมนะคะ ต่อไปเท้าอูม ก็ควรใช้รองเท้าสีเข้ม ไม่สูง มีลวดลายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้สายรัดที่ข้อเท้าเป็นเส้นเล็กๆบางๆ และควรใช้รองเท้าที่เปิดเพื่อให้เห็นเนื้อเท้าของเรานะคะ เมื่อเราไปเลือกซื้อรองเท้า เราก็จะพบทั้งขนาดรองเท้าที่ทำไมคะ มีทั้งตัวเลขเดียว แล้วก็มี2ตัวเลข ซึ่งจะใช้มาตรฐานในการบอกขนาดของเท้าของเรานะคะ โดยตัวเลขตัวเดียวนะคะ นักเรียนจะเป็นมาตรฐานของสหรัฐอเมริกา ส่วนตัวเลขที่เป็น2ตัวก็จะเป็นมาตรฐานของยุโรปนะคะ เช่นเบอร์ 6 ของมาตรฐานสหรัฐอเมริกาก็จะเท่ากับเบอร์ 38 39 ของมาตรฐานของยุโรปนะคะ รายละเอียดที่ครูให้นักเรียนไปทั้งหมดแล้วในการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะกลับไปเลือกใช้ให้เหมาะสมกับโอกาสกับสถานที่แล้วก็เหมาะสมกับตัวนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน